สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มา unbox สินค้านะคะสำหรับมือใหม่หัด Live นะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็คือโดยปกติเนี่ยเวลาพอนั่งคุยหรือนั่งไลฟ์เนี่ยพลก็จะใช้ตัวขาตั้งของโทรศัพท์มือถือ ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันปรับเงาะปรับระดับไม่ได้ก็ไม่ค่อยสะดวก วันนี้ก็เลยซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะคะสำหรับมือใหม่หัด Live นะคะ มาดูว่าวันนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ โดยหลักๆจะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ เป็นราคาย่อมเยาไม่แพงนะคะ โดยที่สินค้าชิ้นแรกก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวขาตั้งนะคะ เราเรียกตัวไตรพอดนะคะ อันที่2 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอาเป็นตัวหนีบ เอาไว้หนีบโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เอาไว้หนีบไฟด้วยนะคะ ส่วนตัวที่3 ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวไฟนะคะ ที่จะทำให้หน้าของเราสว่างสดใสนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองแกะก่อนนะคะ โดยที่เราจะเริ่มแกะตัวที่เป็นตัวขาตั้งก่อนนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ขาตั้งเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยนะคะ รุ่นนี้ที่ซื้อมานะคะ ก็จะเป็นรุ่น MT08 นะคะ ข้างในกล่องนะคะ พอแกะออกมานะคะ ก็จะมีตัวที่นี่ นะคะ แกะออกมา หน้าตาของสินค้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือตัวไตรพอดก็คือ3ขานี่นะคะ นี่ นะคะ โดยที่มันสามารถดึงยืดได้ด้วยนะคะ เราก็ดึงให้มันออกกว้างขึ้นนะคะ นี่ออกแรงนิดนึงนะคะ นี่นะคะ มันก็จะสูงขึ้นนะคะ เสร็จแล้วสำหรับตัวนี้ มันจะมีอย่างนี้นะคะ อันนี้เอาไว้เสียบกับตัวที่พรบอกเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้แกะอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ซึ่งลักษณะของมันนี่มันจะพลิกมาด้านข้างได้ด้วยนะคะ หรือด้านตั้งด้านตรงแล้วเราก็ล็อกนะคะ ถ้าอย่างนี้คือเราตั้งโทรศัพท์ในแนวตั้ง กับถ้ามาข้างนี้เราก็จะตั้งในโทรศัพท์ในแนวนอนนะคะ เดี๋ยวมาประกอบร่างตัวถัดไปก่อน อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะคะ ตัวถัดไปที่จะใช้ร่วมกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่หนีบโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวมาแกะดูด้านในนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในกล่องนะคะ ก็มีอุปกรณ์ตัวนี้เลย มีถุงพลาสติกใส่ไว้เรียบร้อยนะคะ โอเค ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ ก็คืออย่างนี้ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ ตัวด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีรูนะคะ ซึ่งจะมีรูทางด้านนี้ อันที่1อย่างนี้ แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถามว่าแต่ละรูเอาไว้มีความแตกต่างกันยังไง ก็คือถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ ถ้าตั้งอย่างนี้ ตรงรูด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเอาไว้เสียบ นะคะ กับตัวนี้ ที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ เราก็ต้องคลายเกลียวออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่สมมติว่าเราจะทำแนวตั้งนะคะ ตั้งโทรศัพท์อย่างนี้นะคะ เราก็ใส่แล้วก็หมุนนะคะ เสร็จแล้วหมุนแล้วก็เราก็ล็อกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่เอาแนวนี้นะคะ ไม่เอาแนวตั้ง แต่เราจะเอาแนวนอน ถ้าเราเอาแนวนอน สิ่งที่เราต้องทำก็คือ นี้นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ด้วยความที่เดี๋ยวเราจะใช้ไฟด้วยนะคะ เวลาเราหันด้านออกใช่ไหมคะ เราจะเอาโทรศัพท์เอียงไว้ด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นรูที่เราจะใช้มันจะมีรูด้านนี้นะคะ 2รูนี้ เราก็ประกอบเลยค่ะ นะคะ อันนี้มันก็จะประกอบอันที่1เราจะคลายเกลียวออกมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะหมุนเลยค่ะ นี่นะคะ หมุนให้แน่นนะคะ พอเราหมุนแน่นแล้วเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำคือเราก็จะล็อกตัวนี้ค่ะ เราก็ปรับระดับให้มันพอดีกับตัวเราก่อนนะคะ พอดีกับ ตัวโทรศัพท์มือถือต่างๆ แล้วเราก็ล็อกนะคะ ตัวที่ล็อกนี่ไม่ให้มันหล่นตรงนี้นะคะ ก็ล็อกค่ะ หมุนเลยค่ะ แน่นแล้วนะคะ ปึ๊บ มันจะเอาแนวนี้นะคะ มันก็จะได้แบบนี้ ปึ๊บ นี่นะคะ นี่ นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวพักตัวนี้ไปก่อน ตัวถัดไปที่จะเอามาใช้ร่วมกันอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟที่จะทำให้ เวลาเราไลฟ์หน้าเราก็จะสว่างขึ้นนะคะ ดู ไม่มืดนะคะ แล้วก็ดูสดใส ในกล่องก็จะมีนี่เลยตัวสินค้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ จะมีคู่มือ นะคะ นี่นะคะ เป็นคู่มือที่ให้มาในกล่องก็อ่านวิธีการใช้การเซตค่าต่างๆได้เลยนะคะ มีกันชื้นนะคะ สุดท้ายก็จะมีสายชาร์จตัวนี้นะคะ ก็เป็นหัว USB นะคะ เอาไปเสียบกับปลั๊กนะคะ แล้วก็ชาร์จได้เลยนะคะ ทีนี้ตอนที่เราซื้อมาสิ่งที่เราต้องทดสอบก่อนเลย เพราะว่าอันนี้เราต้องเช็คก่อนว่ามันใช้ได้หรือเปล่าก่อนที่เราจะกดรับสินค้านะคะ อันนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือโดยปกติแล้วเนี่ย บางครั้งมันอาจจะเรากดเวลากดเปิดปุ่มมันจะมี3ปุ่มแบบนี้นะคะ ก็คือปุ่มที่เป็นอันนี้เป็นสวิตช์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นการปรับแสง ปรับความสว่าง ปรับสีนะคะ เราก็กดเทสนะคะ ถ้าสมมติว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมันกดแล้วกดค้างไว้นะคะ แล้วถ้าไฟไม่ติดเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะ ก็คือให้เอาไปเสียบชาร์จก่อนนะคะ อันนี้ติดละ ทีนี้มาปรับความปรับนะคะ ด้านถ้าหันหน้าหาตัวเองนะคะ แบบนี้นะ คือถ้าหันหาตัวเองด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ลองหมุน มันก็จะเป็นความสว่างขึ้น อย่างเงี้ยไหมคะ มันจะสว่างขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ โอ้ดูน่ากลัวนะคะ อันนี้เราก็จะลดแสงลงมานะคะ ให้มันจางลง ส่วนด้านขวามือมาดูก็จะสีเป็นเรื่องของสีนะคะ สีว่าเป็นสีอะไร อันนี้ก็จะเป็นสีส้มนะคะ เนี่ยจะมีความต่าง มันเป็นด้านซ้ายมือกับด้านขวามือนะคะ เราก็มาปรับนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวปิดก่อนนะ ทีนี้เราจะมาประกอบกับตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวที่เป็นไตรพอดตัวนี้ที่เราตั้งทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จุดที่ให้ดูนะคะ ก็คือตรงนี้นี่นะคะ จุดนี้เป็นที่จะเสียบกันนะคะ ที่จะเสียบกับตัวไฟนะคะ ซึ่งมันก็จะเสียบกับตัวไฟก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เราก็จะตรงนี้มาเสียบนะคะ โดยที่เราเสียบเราก็ต้องหันตัวนี้ออกด้านซ้ายมือเรานะคะ ที่การนะคะ มันก็จะเป็นนี่เราก็จะเสียบเข้าไปในร่องตรงนี้นะคะ เอามันเสียบเข้าไปนะคะเสียบนะคะ เสียบเข้าไปเสร็จ เราก็หมุนเกลียวล็อกนะคะ ให้มันแน่นนะคะ นี่นะคะ หมุนให้มันแน่นนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหลุดนะ ก็เช็ค โอเค แน่นแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาเหลือข้างนี้ก็ดูว่ามันแน่นหรือยังนะคะ เราต้องหมุนให้แน่นนะคะ พอมันแน่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมล็อกนะ ล็อกให้มันเรียบร้อยนะคะ พอมันล็อกเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เสร็จละ อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ด้วยความที่ <laughs> อย่างที่บอกว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะคะ ก็เลยไม่สามารถเอามาประกอบได้ แต่เดี๋ยวสิ่งที่จะทำให้ดูก็คือ ตอนนี้ดูภาพที่เป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาต่อในอุปกรณ์นี้ว่าโอเคมันจะดีขึ้นไหมนะคะ เป็นยังไง มีความแตกต่าง before and after แตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะกลับมาแล้วนะคะ เราประกอบเสร็จแล้ว อันนี้เราเปิดไฟด้วยนะคะ เดี๋ยวคือจากที่ดูเมื่อกี้มันก็หน้าก็จะดูแววๆขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อกี้พรถ่ายรูปของ2อย่างให้ดูก็คือปกติพรจะใช้ตัวนี้ในการตั้งนะคะ แล้วก็ถ่ายให้ดูว่าตอนประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ทีนี้ที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเวลาเราปรับแสงได้ด้วยนะคะ อันนี้นี่แสงมันก็จะนี่สมมุติว่าพรส่องหน้าตัวเอง หรือถ้าเราแบบเราอยากให้มันอยู่เป็นไฟด้านล่างนะคะ เราก็จะปรับได้นะคะ หรือเราอาจจะปรับแบบให้มัน เราไม่ชอบให้มันสว่างขนาดนี้แล้วก็ปรับให้มันนี่เห็นไหมคะมันก็จะจางลงนะคะหรือถ้าสมมุติพอปิดนะคะ เนี่ยถ้าปิดมันก็คือจะอย่างนี้ใช่ไหมคะมันก็คือจะแสงตามหลอดไฟในห้องแต่ทีนี้เราเปิดนะคะเดี๋ยวเราดูพอเราเปิด กดค้างไว้นิดนึงอันนี้เป็นแบบสีที่แบบแสงสว่างขึ้นแต่ว่าไม่เยอะมากนะคะแล้วก็เราสามารถปรับเป็นสีอื่นได้นะคะอันนี้ก็นี่อันนี้จะเป็นโทนส้มๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะเพิ่มความสว่างของอันนี้นิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ นะคะ ก็จะมีความต่างนิดนึงเราปรับไฟลงมาได้หรือเราอยากให้มันเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะก็คือให้มันขึ้นลงได้อย่างนี้นะคะ เราอยากได้แบบนี้ก็ได้นะคะนี่เราปรับได้เราอยากปรับเปลี่ยนแสง ค่ะเนี่ย นี่นะคะนี่มันก็จะชัดขึ้นนะคะว่ามีไฟมีแฟลชส่องหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูสว่าง นี่นะคะ <laughs> ดูมีอะไรน่าเล่นขึ้นนะคะอันนี้นะคะมีความต่างนะคะสังเกตไหมคะว่ามันมีความต่าง นะแล้วก็จะลองดูนะดูว่าแบบไหนเหมาะนะคะ คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะโอเคถ้าโทนนี้ก็จะดูแบบ นี่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่สะดวกขึ้นก็คือว่าพอมันมีขาตั้งอะจากเดิมที่แบบเรา DIY นิดนึงเอาตัวนี้นะคะ <laughs> เอาตัวนี้ไปตั้งบนกล่องกระดาษทิชชู่นะคะมันก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะมีกล่องแล้วนะคะอันนี้พันชอบถ้าประมาณนี้นะคะ แต่พันคิดว่าสีนี้น่าจะสวยกว่าออกแนวส้มๆนิดนึงนะคะอย่างนี้นะ เนี่ยเราก็ปรับความสว่างอีกนิดนึงเช็คแสงนะคะอันนี้จะจางๆนิดนึงนะคะอย่างนี้นะคะ ถ้าเราต้องการโทนแบบ อย่างนี้นะคะเราต้องเช็คนิดนึงว่าแบบสีประมาณไหนจะโอเคกับเรานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะคิดว่าวันนี้น่าจะได้ประโยชน์นะคะสำหรับสาวๆหรือทุกคนนะคะลองไปเล่นดูสนุกดีนะคะซื้ออุปกรณ์มาประกอบแล้วก็ประกอบกับช่วงนี้เนี่ย เดี๋ยววันที่ 7.7 นะคะก็จะมีแคมเปญออนไลน์นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Shopee Lazada นะคะก็จะมีแคมเปญต่างๆทั้งส่งฟรีทั้งคูปองส่วนลดอะไรเงี้ยเราก็จะได้เข้าไปเลือกซื้อเลือกหาอุปกรณ์พวกนี้นะคะ โดยที่แนะนำว่าคือเราอาจจะเลือกมา3ชิ้นนะคะ 1ก็คือตัว ไตรพอดนะคะของยี่ห้อนี้นะคะหรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นๆก็ได้แต่ว่ายี่ห้อนี้ คือทั้งระดับราคาแล้วก็คุณภาพสินค้าก็โอเคนะแล้วก็ มีคนรีวิวเยอะนะคะ ก็น่าจะไปลองซื้อลองหากันดูนะคะเดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงเราชอบโทนนี้มากกว่า เดี๋ยวนะเราดูว่าโทนไหนเหมาะกับ ตัวเองมากที่สุดแล้วเราก็จะปรับแสงนิดนึง ขอลอง นี่นะคะ มันก็จะสว่างขึ้นยังเห็นได้ชัดนะคะ ขอปรับอีกนิดนึงโอ้สว่างมากนะคะ ส สุดๆนะคะ อันนี้สว่างมากนะคะ หน้าวาวเลย หน้าเป็นเงาขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้หน้าก็จะส้มนะคะ อันนี้ก็จะหลอกนะคะ หลอกตาไปนะคะขาว อันนี้เป็นส้มนะคะ ดูว่าอันไหนทำแล้วแบบโอเค ไม่แสบตาจนเกินไป แล้วก็เราก็ชอบโทนประมาณนั้นนะคะ อันนี้แล้วกันเนาะ อย่างเนี้ยค่ะ ก็จะหมด3ชิ้นนะคะ ลองไป ซื้อกันดูนะคะ ลองไปเลือกชม เลือกซื้อเลือกหานะคะ ทั้ง3ชิ้นนี้นะคะ ซึ่งก็ ใช้แคมเปญที่จะมีในวันที่ 7.7 นี้นะคะ ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็จะได้ราคาพิเศษ เผื่อได้ราคาพิเศษนะคะ แล้วก็เอามาลองเล่น ลองมาไลฟ์ ลองมาแนะนำ แล้วก็ลองมาดูว่าเราประกอบกันได้ไหม แต่คิดว่าคืออย่างพรทำได้ ทุกคนทำได้อยู่แล้ว เพราะว่าคือพวกนี้บางครั้งพรรู้สึกว่าพรเนี่ยค่อนข้างโง่เรื่องการประกอบพวกนี้มากเลยนะคะ บางทีก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลย แบบไม่ค่อยอยากทำด้วยตัวเอง แต่พอจำเป็นต้องทำด้วยตัวเองมันก็ทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นพรคิดว่าทุกคนก็ทำได้อยู่แล้วนะคะ ก็ลองมาทำดูนะคะ แล้วก็เราก็จะได้อะไรที่ดูแบบดูมันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ดูหน้าตาสดใสขึ้นนะคะ โอเค วันนี้หวังว่าคลิปของพรที่มา unbox สินค้าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ